สวัสดีค่ะ มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะคือคลอง 30 นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ คือที่ดินที่เราแบ่งขายนะคะ มีทั้งหมด 4 ไร่นะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนู้นนะคะ จะติดถนน 4 เลนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถนน 4 เลนกำลังสร้างนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เมย์เคยได้ถ่ายไว้นะคะ เมย์ถ่ายอยู่ตรงด้านหน้านะคะ วันนี้นะคะเมย์อยู่ด้านท้ายแปลงของที่ดินนะคะ ด้านท้ายแปลงตรงนี้นะคะ จะติดถนนในโครงการตรงนี้นะคะ ถนนในโครงการกว้าง 10 เมตรตามนี้เลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะแบ่งขายนะคะ มีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ จะมีถนนผ่ากลางตรงนี้นะคะ กว้าง 8 เมตรนะคะ ที่ดินก็จะหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะคะ ทางนี้นะคะก็จะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ ส่วนแปลงนู้นนะคะ จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ ก็ที่ดินนะคะ ขนาด 288 ตารางวา มีอยู่ 2 แปลงนะคะ จะอยู่ด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคะ ติดถนน4เลนเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะคะ 6 แปลงนะคะ ก็อยู่ที่ 144 ตารางวานะคะ โดยประมาณนะคะ อันนี้คือด้านท้ายแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นที่ดินเชิงธุรกิจนะคะ เพราะอยู่ใกล้ถนน4เลนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซื้อไว้นะคะกำไรแน่นอนเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ หรือจะทำธุรกิจก็ได้นะคะ จะเปิดร้านสะดวกซื้อก็ได้นะคะ ร้านอาหารก็ได้นะคะทำได้หมดเลยนะคะ เพราะอยู่ใกล้ถนน4เลนนะคะตรงนู้นก็เป็นถนนเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ 5 แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ แปลงที่ 1 ที่ 2 และที่ 4 นะคะ ลูกค้าจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือแปลงที่ 3 5 6 7 และแปลงที่ 8 นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินใกล้ถนน4เลนนะคะ หรือติดถนน4เลนนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือจะแอด ID Line เมนะคะ 0924982979 ค่ะ ที่ดินยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ หลังจากเคลียร์พื้นที่นะคะ เมย์จะเข้ามาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ที่ดินนะคะ ราคานี้นะคะ พร้อมถมด้วยนะคะ ถมประมาณนะคะ เกือบถึงถนน4เลนเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ